สวัสดีครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ดูคอกแมลงวันบินลายของผมก่อน <laughs> โอ้ยเนาะ บ่อยากเบิ่งเลยนะ นี่นะครับ เปียกหมดเลยนะครับ ขนาดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ยังต้อง คือว่าไง คือฝนมันตกตลอดเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ว่าจะเป็นเป็ดเป็นไก่ก็ช่วงนี้ก็ยังเปียกคอกเปียกคอกหยังหมดนะครับ ชุ่มชื้นเฉอะแฉะนะครับผม ส่วนกระชังกบก็ เขาก็อยู่กับน้ำอยู่แล้วนะครับ สำหรับกบ แต่ก็ยังต้องเปลี่ยนน้ำทุกมื้อนะครับ สำหรับกบเราทิ้งไม่ได้นะครับ น้ำสำคัญมาก ส่วนตัวนี้ก็จะเอาไปให้เป็ดนะครับ เพราะว่าจะเปลี่ยนน้ำให้เป็ดด้วย โอ้ ดูน้ำในคอกก่อนครับ ไม่อยากจะสืบเลยนะครับ เฉอะแฉะไปหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าเป็นหน้าฝนนะครับ แต่ว่าน้ำก็ต้องเปลี่ยนให้นะครับ ใส่กะละมังนะครับ ไม่น่านะครับ หน้าฝนก็แบบนี้นะครับ เปลี่ยนน้ำให้เป็ดให้ไก่นะครับ ก็คือมันต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ เพราะว่าเป็นหน้าฝนก็จริง แต่ว่าเขากินทุกวันนะครับ น้ำเขากินทุกวันนะครับ นี่ก็เป็นลูกไก่เนาะครับ ลูกไก่เขาก็ที่ไหนเอาอาหารให้เขาก็ไปรุมกินที่นั่นนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าก็หากินนะครับ หากินตามธรรมดาเขานะครับ ถ้าได้กินก็ค่อยนิ่งนะครับ นี่ก็เป็นสวนนะครับ เป็นสวนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นต้นกาแฟครับ ปลูกไว้อาราบิก้านะครับ อาราบิก้ามีทั้งหมดสี่ต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งน่าจะโดนปลวกแทะแล้วล่ะนะครับ ต้นไม้คลุมหมดเลยแถวนี้นะครับ ก็จะมีต้นกาแฟนะครับ สำหรับต้นกาแฟแล้วก็เป็นต้นมะนาวนะครับ มะนาวฝั่งนี้จะเป็นมะนาวไร้เม็ดนะครับ มะนาวไร้เม็ด แล้วก็มะนาวไร้น้ำ <laughs> อันนี้เป็นมุกตลกเฉยๆนะครับ ก็คือเคยเอาไปกินแล้วแหละนะครับ แต่น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ สายพันธุ์นี้ ก็ได้มาฟรีครับ ไม่ได้ซื้อ ไม่เหมือนกาแฟนะครับ กาแฟผมซื้อมานะครับ อันนี้ต้นอาราบิก้านะครับ พันธุ์อาราบิก้า อันนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นโรบัสต้า อันนี้เป็นใบมันไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะใบ แล้วก็เปลี่ยนน้ำให้เหมือนกันครับ สำหรับกบในกระชังก็หน้าฝนเขาก็จะชอบอยู่นะครับ <laughs> ดูแอบตามมุมนะครับ ตัวใหญ่แล้วนะครับ ตัวใหญ่เยอะมากนะครับ ใช้เวลาเลี้ยงนะครับ เดือนนี้เดือนที่3นะครับ เดือนที่3เข้าเดือนที่3นะครับ หน้าฝนไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ว่าน้ำต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เป็นกฎเหล็กอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงกบนะครับ น้ำไม่สะอาดก็เป็นเรื่องอีกนะครับ ยังคัดแยกไม่ได้นะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ ก็ต้องรอให้ตัวผู้เขาออกหนวดออกเขาก็คือใต้คางนะครับเดี๋ยวนี่ปีนอย่างเดียวเลย <laughs> นี่บรรยากาศนะครับผมนะครับ คอกกบเป็นแบบนี้เนาะ ฝนตกนะครับ ถ้าวันไหนแดดจัดๆก็ บรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ส่วนไก่งวงตัวนี้จะโดน เป็นโดนที่เป็นกลุ่มที่เขาแยกออกมานะครับ เพราะว่าน่าจะสู้กลุ่มข้างในไม่ได้ <laughs> มันจะมีกลุ่มหนึ่งครับ เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ ตัวนี้ชอบฉายเดี่ยวนะครับ เป็นตัวผู้นะครับ น่าจะอยู่ประมาณ5 กิโลแล้วนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ เป็นตัวผู้ จะสนิทสนมกับลูกไก่นะครับ เป็นพิเศษ ก็อยู่ด้วยกันแหละเนาะนะครับ อาหารให้วันนี้ก็เป็นฟักทองนะครับ ฟักทองผสม ลำแล้วก็มี ปลายข้าวผสมไปด้วยแล้วก็หัวอาหารนะครับ อยู่จนชินนะครับ ไม่กลัวแล้วนะครับ เวลาให้อาหารให้อะไร ไก่ก็เป็นไก่บ้านธรรมดานี่แหละนะครับ ไม่ใช่ไก่สายพันธุ์ ไก่ชนไก่ที่ไหนนะครับ ผมไม่ชอบเลี้ยงไก่บ้านนะครับ ธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกลุ่มใหญ่นะครับ ที่เป็นชุดใหญ่นะครับ กลุ่มนั้นไก่งวงจะอยู่ประมาณ9ตัวนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่จะเป็นชุดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เราจะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียตัววัยรุ่นนะครับ มีทั้งเป็ดทั้งไก่นะครับ ก็รวมๆกันไว้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีหลังคานะครับ เราจะแบ่งโซนกันนะครับ โซนหนึ่งก็จะเป็นแบบเปิดไม่มีหลังคานะครับ ตัวนั้น ก็จะเป็น อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่ชุดนี้ จะเป็นชุดที่ มีหลังคาให้นะครับ การเลี้ยงก็ผสมผสานกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดเป็นไก่นะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวาย เพราะว่าอันนี้ยังเป็นรุ่นเล็กอยู่นะครับสำหรับลูกเป็ดนะครับ ไก่งวงก็จะมี เป็นตัวเมียตัวผู้ก็สังเกตได้แล้วนะครับ ตัวผู้ก็จะ ตรง ใต้คางนะครับ ไม่ว่าใต้คางหรือว่าตรงจมูกสันจมูกเขานะครับ ตัวนั้นจะชัดนะครับ จะไม่เหมือนตัวเมีย ตัวเมียก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่า ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะคือไม่ใหญ่นะครับ เช้ามืดเหมือนเดิมครับออกมานะครับให้อาหาร เพราะว่าต้อง ช่วงเช้าก็ ต้องมาให้อาหารก่อน แล้วก็ค่อยไปทำงานนะครับ กิจกรรมยามเช้านะครับช่วงเช้า อันนี้ท่อนี่ไม่ใช่ท่อ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้เอามาใส่อาหารนะครับ คือตั้งใจเป็นทำเป็นรางน้ำนะครับแต่ทีนี้ด้วย เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปทุกอย่างเนาะครับผม น้ำที่ขังไว้ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ อันนั้นก็จะเป็นตัวผู้นะครับตัวมุมซ้ายมือนะครับตัวผู้ตัวใหญ่นะครับ ก็จะได้พอกินเสร็จก็จะแบ่งแยกย้ายกันนะครับไม่ได้อยู่รวมกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะออกไปหากินของเขาเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ให้อาหารก็จะมารวมกันนะครับหลังกินเสร็จนะครับเขาก็จะ แตกกระจายหนีหายไปหมดเลยครับไม่ได้อยู่รวมกันแบบนี้นะครับ ไก่บ้านไก่งวงแล้วว่าจะเป็นเป็ดนะครับ อยู่ด้วยกันหมดนะครับ แบบนี้เป็นการ ชมธรรมชาตินะครับยามเช้านะครับ เขาจะชอบไปออกไปหานะครับออกไปกินหญ้านะครับก็จะมีไปกินหญ้าไป ตรงไหนมีวัชพืชนะครับเป็นผักเป็นอะไรเขาก็จะออก ลุมกันนะครับออกไปหากินนะครับ อันนั้นคือเป็นนิสัยนะครับเป็นนิสัยหลักๆเลยของไก่งวงนะครับ ตรงไหนมีหญ้ามีอะไรเขาชอบกินเหมือนห่านนี่แหละนะครับ กินหัวอาหารบ้างนะครับ แต่จะไม่ที่นี่จะไม่ค่อยเน้นหัวอาหารนะครับผมจะเน้นเรื่องของหัวอาหารและต้นทุนนะครับ อย่างที่เห็นอยู่บนถาดอาหารก็จะเป็น ฟักทองนะครับ ก็จะเขาจะกินไปเรื่อยๆนะครับกินไป จนหมดนั่นแหละนะครับ ก็มีปลายข้าวนะครับ เป็นการเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับเป็นการเลี้ยงลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับ วันหลังเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับวิธีการเปลี่ยนน้ำกบนะครับ ขอบคุณมากมายครับสวัสดีครับนะครับ